สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอนพ่อพ่อกระส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ต้ม ต้มน้องงัวพี่น้องเอ้ย
งัว
สวนน้องงัวพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเนาะ ว่าสิพ่อกันกินบ่เนาะพี่น้อง
ซีนหมูก็บอกมีเยอะมันกิน
แค่นั้นแหละยำไร
ได้อีดอกตอนน้อย
ยำได้ยำไม่ได้ว่ากลืนบลุดลงไป
ตอนน้อยได้อีดอก
ข่าอยู่ในไส้ตัวเอง
พอให้มันได้กิน มันเห็นก็ว่าตับตับตับแม่แม่ตับตับอยู่ เพิ่นคิดว่าตับ
ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อฮ้อนเด้อ
อืมพี่น้องฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยต้มอายทวนๆบรรยากาศก็หนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย จักสิ
เป็น เป็นเดินละหนาว
เป็นเดือนพู้นแหละสงสัย
มันเข้าเป็นเดินแล้วตั้งแต่หนาวมาเนี่ยมันเป็นเดินแล้ว
หนาวอันยาเฮ็ดติละลอย
นี่นะนี่กุ้มก็มีแม่
คมมันไม่ได้แจ้งสม อันนั้นไม่ได้เอาไปโลดไปเอาไปโลดเอาไปโลด
ยายพี่ยายน้องพี่น้องเอ้ยประมาณหาหกหลังคาเฮือนพี่น้องมีหยังก็กินน้ำกันพี่น้องเอ้ย อายอันนี้บ่แม่นอายหยังเด้อพี่น้อง อายหม้อต้มพี่น้องเอ้ย ยายพี่ยายน้องนำพอแล้วบักคำนะ ให้ลูกชายกินนำ เพิ่นบักคำบักคำดีใจว่าบักคำสิได้เป่าเค้กดีใจเพิ่นน่ะวันมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะวันที่สองเป็นวันเกิดของน้องแทนเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะผู้ลางคนก็เม่นเข้ามาว่าแม่น้องแทนเป็นแนวนั้นเป็นแนวนี้ไผอยากว่าแม่นใดก็อย่าเนาะพี่น้องแม่น้องแทนบ่สนใจดอกพี่น้องเอ้ย
ก็ดีใจแล้วว่าลูกอันข้าวส้ม
เออผู้ส้มก็ส้มผู้ว่าเฮาก็ว่าหั้นแหละ
ว้าวเฮ้อก็ดึงดูดจิตใจเฮาก้าวต่อไปน้ำหลายโพดว่าอยู่
ใช้น้ำอีก หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย
แม่มันก็มัน
ยัง จักแม่มัน
โอ้ย จะแม่นก็เลย ใช่บ่
พอแล้วพอเบิ่งซะก่อน เพื่อใส่ข้าวคั่วแป้งนัวเนาะพี่น้อง อายทวนๆเลยพี่น้องเอ้ยแบ่งจากหลังคาเฮือน ประมาณ หาหกหกหลังคาเฮือนพี่น้องเอ้ยได้ผู้ละยิบสองยิบได้ผู้ละนากะกินเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่น้อยบ่หลายเฮ็ดได้เอื้อน้องหลาย
ส่งข้าวโคแม่ได้ลูกเด้อ น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นน้ำตาลพี่น้องผงชูรส ผงชูรสลงไป
นี่ซ่าอี ก็โคนี่
ใส่อีกข้าวคั่วนะ
ซื้อซื้อจนวัดปุกโลด
เสียมันไม่เสร็จ
โดยการเข้าคั่ว
ก็การเขากว่า
โอ้ยยับไปนะพ่อลูกเอ้ย
บ่มีนะ กินกินข้าวกระทาย
อุ้ย มันเจ็บ
ใส่เกลือลงไปแหน่จักหน่อย เออนี่พ่อกินข้าวไว้ลูกไว้
เอ๊ะ
เฮ้ย
บิน
ฮะ
บิน
บินเออมาปิ้นมาค้ำนะ
โถ้ยไปเลยวะนี่
ฮะ
โถ้ยไปวะนี่ มันโกบอยู่ในหันเลย
บิน
ว่ามันโถยปืนบ่
บิน บิน บิน
โถยปืนพอคือไปโกบอยู่ในหันจ้ะ
มุมมุม
อืม ของแสบของนัวเนาะ แบ่งพี่น้องเอ้ยนี่แหละเอ้ยน้องลาย
เป็น
เอ้ยน้องลายเราเบิ่งเราส้มตอนกินนะพี่น้องเนาะว่าสิแซ่บสินัวยังอยู่เจ้าหนึ่งแล้วยังอยู่เฮือนเจอ่อนอันนี้นะ
บัม เป็น เป็น
อันนี้ยังอยู่อันนี้นะ
เจ็บ เจ็บ
เอาถ้วยมาเอา มาเอาน้องงัว เราเบิ่งเราส้มตอนกินนะพี่น้องเนาะว่าสิแซ่บสินัวซ้ำได้กินข้าวแลงนำกันเนาะพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
งัวมันจะบอล
มีตำข้าวปุ้นมีแนวมีแต่ของแซ่บๆพี่น้องมาพี่น้องมา
มีแต่ของแซ่บแซ่บ
ฮันเดฮันเด
มาเด้อมาเด้อ
ฮันเด ฮันเด
มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
อืมอย่าจำตา อืมคุยเอาเออสดเอา
เขาบอกให้จับบ่สวนน้องงัวนะ
สบายดีป้าลุงสบาย
เป็นยัง
ฮะ
เป็นยัง
สบาย
มันก็ปีละลูกที่เก้า
มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ๋ย
น้องมันบ่ดุ
มาไม่ออกมา
เอาไม่เอาเนี่ยอืมมันติดลงยังน่ะ
จักทิมก็ลงเด้
เป็นเป็น กินน้องง่วยหน่อย
ไปติดยังลง
สบายดี
แต่ว่ามันเป็นบ่
นี่จำ
ป้าลุง
เป็นดอก
ตาเว้นนะเพิ่นขี้เดียดพี่น้อง
ไม่กินเกลือ
น้องงัวนั่น
นั่งบนบ่
นั่งพี่แหละ
แวะ
เขาฮอดเขาบ่ได้หนึ่ง
แวะ
ครับ
เขาเลย
แวะ
เออ
สบายดีป้าลุงมาเด้อ
แวะ
กินข้าวแลงนำกัน ของหนึ่งตั้งแต่เที่ยงคุณเนาะหนึ่งข้าวเที่ยงแล้วตุ้มไว้
เอาก็พูด
น้ำกินตัวไหน
จับ
กินหมู
จงไว้ให้ได้น้องงัว
ฟ้ามันไม่รู้
จับ
จงไว้ให้
จับจับจับ
ครับ
จับจับจับ
ครับ
จับในเสียดิ
ใช้จับอ่ะ นี่ฮะ แล้วกลับ
กินกระปุนเนี่ยมันกินยาก
ของจะบ่ตัด
อืม
ดึงแบบเอาแบบดีตากแล้วเนาะพี่น้อง
มันต้องกลัวไหมครับ
จับจับ จับ
เล่นครับ
จับจื
ตับปลอม
บม
ออกมาเห็นก็เป็นตะกินได้เนาะ
อืม มันจะเป็นหยัง
เอาไปเลี้ยงงัวน่ะจนเบื่อ
เล็ก
หมอ
น้องว่าพันนะ
อืม
งัวนม
ให้
มัม
ออกมามันเป็นตะกิน
คนมากนั่นแหละ
หืม เย็ดหยังลูก
โอ้ยเขาเห็นดึงจกก็บุแล้ว ว่า
งัวพันในแห่งกระเต๊ก
อีบางนี่กระเต็กและหางแต่งหางแต่แล้วไม่เห็น
เออเจ้าน้อยเจ้าน้อยพอพัก
จังน้อยก็ลูกอีพ่อพาขึ้น
งัวนม
เลยอย่างนี้
เขาผสม จก
โอ้
เขาสุดแทน
เขาสุดแค้นผู้เล่นอันหัวพัน เดี๋ยวลูกให้แม่
กินข้าวก่อน
จะนอน
กินข้าวก่อนให้ก่อน
อย่าเฮ็ดลูกบ่แพง
ยังนอนเลย
น้ำอยากกินมั่ม
มัน
อย่าขึ้นเฮือน
มันมันมันคือ
เจ้าน้อย
คือยัง
เจ้าน้อยก่อนพอจะมันถึงอาหาร กินข้าวก่อน
กินข้าวก็ลูก มันเนี่ยเอือพระใจเบิดนี้
มันได้ลูกมาแล้วมันมันมันคือออกอีกแบบนี้
ฮะ โอ้ยนางเอียงอะไรติด
มันเอาหัวแล้วออกก่อน
ก็มีหมด เอ้ย
ฮะ
มันก็มีหมดแล้วแหละ เป็นหมูเป็นหมาก็ได้
เนาะ
คนก็ยังมี
เนาะ
คนคือบอกกิน
คนก็คือมีกินสสินคนน่ะ
อ่ะ
กินคือกันทางเทิง
บัดนี้ อันของแมวก็ ไปได้ก็ดีหลายแล้ว
ไม่นอนนี่
อืมน้องแมว
น้องสูงมันนี่
ปะ
ได้อันหนึ่งได้อันหนึ่ง อืม
ค่ะขายดีได้
อืมขายดีได้ตอนนั้นน่ะ
มั่ม
อันนั้นเฮียไงสายมันจังแหละ
หนูรักเอาไปกิน
จังหวะซื้อได้จังว่า
คอยมัน
หาไปได้ได้มันหาง่ายๆอืม
มันบ่มี เออเอามัน
เอาแมวแก่นนะ
ไอ้นี่
ปลาหมุนเบิด
ไอ้นี่ ยัง มูนฮะ ก็เรียกว่าไปสู่ตึงกัน ไปฮอดไปฮอดขมีนผม
เอองาม
ต้องเอาไป สมโพธิแล้วมันได้ครบกวัด
อันนี้ก็ไปแล้วแล้วเอาไปแล้วเดี๋ยวข่อยเอาของเฮา
เห็นบ่เป็ดงามแม่น
เราไปชมโพดไป
แม่
ไม่พวกมันค่
แม่
อืม
แม่
อืม
แม่
อืม
แม่แม่
เป็ดนี่นะนี่
เล็ก
ำพันหนึ่งเนี่ย
เป็ด
มันหมุนเบิดอะ
เล็ก
อืม
แนวมันเนาะ
อย่าเฮ็ดได้นะลูกอย่าเฮ็ดได้
มันมันยากได้เลย
จ้ะ มันบอกคัน
หึ
แม่หยังอะนะแม่หยัง
เอาพ้นเอาพ้นเอานะข้อหาพ้นเอา
คันมันคนอื่นบ่หายเราอ่ะ
เขาจะขายหาร้อยตอน บุกล้าเอา
อืม
ยามเป็นแนว
บอกกูเป็น
แนวอื่น
เป็นคือว่าหันเจ้าของแต่เอามัน ก็หายก็เลยไปลักเอามา
อันนี้
มันเข้าเลย แขนใส่
อืมเอาเอาไปเยอะนิดเดียว
มาเน็บหามาแม่เน็บหามามันนาวมาลูกมา
ค้าขายเฮ็ดหยังก็ดี แต่มันคือกับค้าขาย
อืม
อืมเอาแมว
อย่าไปดึงออกมา
อยู่ในคนถือ
คือว่า
น่ะเบิ่งแน่เฮ้ย จะเบิ่งเอาลูกชายจ้ะนะ
แม่หยังมันสิดึงออกหามันดึง มันดึงออกให้หยัง
ให้เหรอ
อย่าดึงออกได้ลูกอย่าดึง
คาดเจอคาดเจอคาด
เออ
เอาไว้ของดี ของดีเอาออก
อืมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องความแสบความมึนของน้องแทนนะ
เก็บไว้
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดจ้ะ
ความแสบความมึนของท่าน
มากีตาร์พี่กีตาร์ต้องพอนะ
ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องในได้ก็
ไปบ่หาเยิน ไปอยู่ในเยินเลยนะแคท
สิได้พากันกินต่อพี่น้องเอ้ยลาเลยนะพี่น้อง